สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของศูนย์บริการรถยนต์ครับหลายครั้งนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมมักจะมีคำถามว่าเวลาซื้อรถยนต์มาแล้วปุ๊บเนี่ยต้องการที่จะเอารถเข้าไปซ่อมบำรุงดูแลรักษาจะไปที่ไหนดีแน่นอนครับที่แรกก็คือศูนย์บริการของรถยนต์ยี่ห้อนั้นๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรถที่ต้องบอกว่ายังอยู่ในการรับประกันของบางอย่างนั้นต้องเข้าศูนย์บริการเพราะมันมีผลเกี่ยวเนื่องไปเรื่องของการรับประกัน อย่างที่สองนะครับต้องบอกว่าศูนย์บริการรถยนต์ทั่วๆไปซึ่งก็มีต้องบอกว่าให้เลือกหลากหลายนะครับเราเคยพาไปดูมาหลายที่เลยทีเดียวแต่ว่าก็จะมีความชำนาญเฉพาะทางไปนะครับแต่ละที่ก็อาจจะบอกว่าอาจจะมีความพิเศษในตามแบบฉบับของตัวเองวันนี้ผมถือโอกาสพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์บริการรถยนต์ Redbox ครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายสามนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าใครที่คิดว่าเรื่องของเปลี่ยนยางเรื่องของทำช่วงล่างอะไรเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปคิดไปนะครับวันนี้ตามผมมานะครับเพราะว่าผมจะพามาดูเรื่องของความพิเศษว่านอกจากการเปลี่ยนยางที่ต้องบอกเบสิกทั่วๆไปนะครับการเปลี่ยนหรือการซ่อมรถยนต์การดูแลรักษารถยนต์ที่มีอะไหล่ที่มีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผลเนี่ยมันทำให้เรานั้นใช้รถยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับผู้บริหารของศูนย์บริการรถยนต์ Redbox นะครับคุณปองพลโหสกุลนะครับและคุณไก่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามอย่างนี้เลยครับปกติแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าผมและคุณผู้ชมหลายๆท่านเรามักจะเห็นศูนย์บริการที่มีสาขาเยอะๆมีต้องบอกว่ามีบริการที่หลากหลายอยู่เรียกว่าครอบคลุมในเขตกรุงเทพในในต่างจังหวัดก็ดีนะครับที่มาที่ไปของ Redbox มาอย่างไงครับ
ครับอ่าต้องเรียนก่อนครับว่า Redbox นี่คือศูนย์บริการรถยนต์ก็คือไว้รองรับผู้ใช้รถทั่วไปนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
อ่าบริษัทแม่ก็คือบริษัท seriwathana เนี่ยที่เป็นผู้จัดจำหน่ายอะไหล่คุณภาพให้กับ อ่าร้านอะไหล่ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ก็ได้ได้ได้ ทดลองตั้งศูนย์บริการขึ้นมาก็คือ Redbox เพื่อ Service ผู้ใช้รถ
อืม
ใช่ครับ
พูดถึงบริษัทแม่เมื่อกี้บอกว่าเป็นเรื่องของการขายอะไหล่
ใช่ครับ
เดิมเลยก่อนจะเป็น Redbox ตัวที่เป็นบริษัทแม่ที่ขายอะไหล่เนี่ยขายอะไหล่ประเภทไหนครอบคลุมยังไงบ้างครับ
มีตั้งแต่อะไหล่เครื่องยนต์ในเครื่องยนต์นะครับลูกสูบปลั๊กเกนชาร์ป
ครับ อืม
แหวน
ชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์ทั้งหมด
ชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยอะไหล่ที่เป็นอะไหล่ import
อืม
พวกคลัตช์ เบรกโช้คอัพ
ครับ
ทุกอย่างครับไส้กรอง
ก็
ที่เป็นอะไหล่พื้นฐาน
เพิ่มเพิ่มแตกลายขยายขึ้นมาอีก
ใช่ ใช่ครับ
อืมเพราะนั้นก็คือบริษัทแม่เนี่ยทำเรื่องของการขายอะไหล่
ใช่ครับ
แล้วก็แตกลายผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆก่อนที่เราจะมาทำ
ใช่ครับ
Redbox
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องเลือก Redbox มาอยู่ที่พุทธมณฑลสายสามครับ
ก็เป็นตำแหน่งที่ดีครับเป็น location ที่ดีที่สามารถรองรับผู้ใช้รถที่อยู่รอบนอก
ครับ
ขยับขยับออกมาจากกรุงเทพนะครับ
อืม
ในฝั่งธนในโซนพุทธมณฑลทั้งหลายแหล่ ก็คือสามารถรองรับผู้ใช้รถแถวนี้ได้ดีมากครับ
ก็คือแถวนี้เนี่ยมีต้องบอกว่ามีหมู่บ้านเยอะ
ใช่
มีประชากรที่ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควร
ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ Redbox ให้บริการอะไรบ้างครับ คือตอนนี้ผมกำลังคิดว่าในเมื่อบริษัทแม่มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเนี่ย
อืม
Redbox ทำทุกอย่างเลยหรือเปล่า เครื่องยนต์อะไรทุกอย่างที่ผลิตภัณฑ์แม่บริษัทแม่ขายหรือเปล่า
อื ม ถ้าเรียกง่ายๆคือเป็น Quick Service
ครับ
ก็คือเน้นให้บริการ ผู้ใช้รถ service รถยนต์ทุกอย่างที่เรื่องยางเรื่องเบรกเรื่องโช้คอัพ
อ่าพื้นฐานเปลี่ยนยาง
ใช่ครับ
ทำเบรก
น้ำมันเครื่อง
ทำช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกนี้มีทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ มีทำอยู่แล้ว
นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องบอกว่าเราขายส่งให้กับร้านอะไหล่ต่างๆทั่วประเทศ
อืม
แล้วเราทำเพิ่ม ผมเห็นมีอย่างพวกแบตเตอรี่ก็ดี หรือว่าตัวลูกรอก
ครับ
ตัวอะไรพวก
ครับ
ของผลิตภัณฑ์ของพวกนี้ก็ใช้ที่ Redbox ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ได้รับการยอมรับในตลาดอยู่แล้วเราก็ต้องการนำมาใช้ในศูนย์บริการ
ครับ
เพื่อ service ให้กับลูกค้าให้ลูกค้าได้มั่นใจครับ
อืม เกี่ยวกับเรื่องของการทดลองสินค้าด้วยไหมฮะ
อ่า ทุกชิ้นเนี่ยทุกสินค้าเนี่ยแทบจะผ่านการทดสอบมาหมดแล้ว
อืม
ว่ามันผ่านคุณภาพมันได้
คือเราคัดเราคัดคุณภาพสินค้ามาก่อนก่อนที่จะมาใช้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
Redbox แล้วก็ส่งให้ผู้จำหน่ายเราอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับคุณไก่
เอ่อเบื้องต้นนะครับก็แบตเตอรี่
ครับ
โซไลท์อันนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลี
อืม
นะครับผมแล้วก็เรื่องระบบเบรกก็มีจานเบรกผ้าเบรกน้ำมันเบรกอันนี้เป็นแบรนด์
ครับ
Brembo ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักพอสมควร แต่ว่าก็คือ Brembo เนี่ยจะเป็น Brembo ในโซนของ Aftermarket ก็คือเป็นอะไหล่ทดแทนคือคุณใช้รถบ้านทั่วไปคุณ ถึงระยะ service ระบบเบรกคุณสามารถเอาผลิตภัณฑ์ของเราใช้ได้เลย ครับผม
นั่นนั่นผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเรากำลังคุยว่าไม่จำเป็นต้องเป็นรถแต่ง
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นรถซิ่ง
ใช่ครับ
หรือพวกว่ารถพวก High Performance ทั้งหลาย
ครับผม
อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ของ Brembo ที่ทำมาเพื่อรถที่ใช้งานปกติทั่วๆไป
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวหลายท่านจะงงนะครับ พอพูดถึง Brembo บางคนไปพูดถึงเรื่องความเร็ว
อืม
คิดถึงเรื่อง Racing
ใช่ใช่ครับแล้วนอกนอกเหนือจากนั้นก็จะมีระบบ
นะครับ
คลัตช์ก็คือเราใช้ อ่าเราเป็นตัวแทนอ่าบริษัทแม่เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายของยี่ห้อลุค
ครับ
ลุคคลัตช์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัท Schaeffler Group นะครับเป็นของแบรนด์เยอรมันซึ่ง
ครับ อืม
เน้นในด้านของรถกลุ่มรถที่เป็นรถปิกอัพในบ้านเรา Toyota Mitsu Nissan Isuzu ทุกแบรนด์เรามีหมดใช้
ครับ อืม
แอล ยู เค ครับผม
ครับ แบตเตอรี่มีแล้ว เกี่ยวกับเรื่องเบรกมีแล้ว เรื่องคลัตช์มีแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มีโช้คอัพ
มี
Sachs ที่เป็นจากบริษัท
ครับ
แซด เอฟ Thailand นะครับ
อืม
Sachs ของเราเนี่ยคือเป็น Sachs สำหรับกลุ่มรถญี่ปุ่น
อืม
ใช่ครับ เป็นเกรด โอ อี เอ็ม
ครับ
ซึ่งล่าสุดนี้เพิ่งมีเกรด Sachs Max ออกมาก็คือเป็นตัวอัปเกรดสำหรับรถปิกอัพ
ครับ อืม
ใช่ครับ
ผมย้อนกลับมาเรื่องแบตเตอรี่หน่อย พูดถึงตัวแบตเตอรี่โซไลท์ ต้องถามว่าแล้วมันมีรองรับรถได้กี่ประเภทกี่ชนิดยังไงบ้างครับ
โซไลท์จริงๆโซไลท์ของเราเนี่ยรองรับรถยนต์ทุกประเภท ตั้งแต่รถอีโคคาร์
รถเล็กได้
รถเล็กได้ รถ Passenger Car ขนาดกลางขนาดใหญ่
ครับ
ทั้งญี่ปุ่นยุโรป
ครับ
แล้วก็ไปจนถึงรถปิกอัพ
อืม
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆโซไลท์เนี่ยถ้าในตลาดบ้านเราเนี่ยเรามีไปถึงรถบรรทุกเลยด้วยซ้ำ
รถใหญ่ก็มี
ใช่ครับใช่ครับ
ความแตกต่าง คือผม ผมต้องถามอย่างนี้ บางคนถามชอบถามผมเรื่อยๆว่า
อืม
เอ้ย เลือกแบต เลือกยังไง
อืม
แล้วแบตที่ติดรถมาเนี่ย อายุการใช้งานมันประมาณสัก สมมติว่าบางคนบอก เอ้ย สองปี ทำไมพอปีครึ่งแบตผิดปกติหรือเปล่าเปลี่ยนแบตลูกใหม่
อืม
เราต้องใช้แบตยี่ห้อเดิมไหม
อืม
ต้องขนาดเดิมหรือเปล่า
อืมจริงๆเรื่องแบตเตอรี่นะครับสำคัญที่สุดคือต้องเลือกแบตเตอรี่ให้เหมาะสม
ครับ
กับรถยนต์ของของของผู้ใช้นะครับก็คือเรื่องกำลังไฟเรื่องค่าแอมป์เรื่องซี
ครับ
ซี เอ พวกนี้เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาก่อนแล้วก็แบตเตอรี่รุ่นนี้เหมาะกับรถประเภทนี้รถที่ปีค่อนข้างใหม่เรื่องระบบไดชาร์จเนี่ยก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปละมันจะเป็นระบบไดชาร์จอัจฉริยะซึ่งอาจจะต้องการแบตที่ให้กำลังไฟได้ต่อเนื่องและดีกว่า
อืม อืม
ใช่ครับ
ผมฟังแล้วเนี่ย ค่าไฟกำลังแอมป์อันนี้ยังพอรู้ มีตัวเลขบอกซี
อืม อืม
ซี เอ คืออะไรครับ
ซี ซี เอ คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ Cold Crank Ampere นะครับก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นตัวกำหนดว่าตัวเนี้ยกำลังไฟอยู่ในระดับไหนสูงไหมค่าไฟสูงไหม
ครับ อืม คือเป็นการกำหนดค่าไฟของตัวแบตเตอรี่ที่เราใช้งาน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณไก่กำลังจะบอกว่าเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้งเนี่ย ดูแต่แอมป์อย่างเดียว ดูแต่ขนาด
อืมอืม
ขั้วแบตอย่างเดียวไม่ได้
อืม
ต้องดูตัว ซี ซี เอ ด้วย
พิจารณาได้ครับบางทีเราอาจจะเลือกแบตเตอรี่ที่มี ซี ซี เอ สูงเหมาะสมกับการใช้งานอย่างเช่นรถบางประเภทรถสมัยใหม่เนี่ยค่อนข้างจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรถเยอะใช่ครับอาจจะต้องการแบตที่มีค่าไฟสูงมากขึ้น
อืม ครับ อืม ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่ วันนี้ผมถือโอกาสถามซะเลยนะครับ เพราะในเมื่อทางนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นผู้จำหน่าย แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของแบตเตอรี่โซไลท์ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ลงลึกในเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึง พอจะมีเรื่องของ การประเมินหน่อยไหมครับเผื่อคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ทั่วๆไปอย่างสมมติว่ารถอีโคคาร์ไซส์แบตเนี่ยควรจะเป็นไซส์ไหนราคาควรจะประมาณเท่าไหร่
อือฮึ อืม
หรือพวกเป็นรถยุโรปเนี่ยจะเป็นแบตประเภทไหนราคาประมาณเท่าไหร่
อืมอืม ถ้าอย่างเป็นรถไซส์เล็กนะครับอย่าง Honda Jazz หรือ Honda City อาจจะใช้ แบต ขนาด บี สิบเก้า นะครับซึ่งราคาก็ของโซไลท์ก็อยู่ประมาณพันกว่าบาท
ครับ อืม
ถึง สองพัน อยู่ประมาณนี้ ถ้าเป็นรถขนาดกลางขึ้นมาก็เป็น บี ยี่สิบสี่ ดี ยี่สิบสาม ก็จะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าถึง สามพัน
ครับ
ถ้าเป็นปิกอัพหรือ พี พี วี ขนาดใหญ่ ที่ต้องการกำลังไฟสูง ก็จะเป็นไซส์ ดี สามสิบเอ็ด ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน up ขึ้นมาครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นรถยุโรปเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแบตขั้วจม
ครับ
ก็จะมีตั้งแต่ขนาดราคาช่วงราคาประมาณ สี่พัน แล้วก็ถ้าเป็นแบตแบบ High Performance ที่สุดสำหรับรถยุโรปนะครับ ก็จะเรียกว่า เอ จี เอ็ม Battery นะครับ ก็คือ ราคาอยู่ช่วง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท
อืม
ซึ่ง ผมอาจจะดูสูงนะครับเจ็ดพัน
ครับ
ถึง แปดพัน บาท แต่ถ้าเทียบกันว่าสมมุติคุณขับรถยุโรป คุณเอารถเข้าไปเปลี่ยนแบต เอ จี เอ็มที่ศูนย์บริการ
ครับ
คุณอาจจะเจอราคาประมาณแบบหลักหมื่น
ต้องมีหมื่นอัพแน่นอน
ขึ้นไปใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเป็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเรื่องของแบตเตอรี่นะผมแอบไปเห็นว่า
ครับ
มันมีหลายประเภทมากเลยนะฮะ
ครับ
โซไลท์เนี่ยมีมันต่างกันยังไงครับในแต่ละประเภท
<laughs> ก็อาจจะแบ่งตาม performance นะครับ ก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ยของเราจะเป็นกล่องสีแดง
อือฮึ
แต่ต้องบอกก่อนว่าทุกตัวของเราเนี่ยเป็นแบต เอส เอ็ม เอฟ
ครับ
ก็คือเป็น Seal Maintenance Free เราจะไม่มีฝาให้ลูกค้าต้องมาคอยดูแลตามระยะไม่จำเป็น เพราะแบตทุกลูกจะมีการเติมน้ำกรดมาแล้วจากโรงงานใช่ครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ถ้าเรียงตามตาม performance ก็จะเป็นสีแดงก่อนตัวซี
ครับอันนี้
เอ็ม เอฟมาตรฐาน
ตัวเริ่มพื้นฐานมาตรฐานทั่วไป
ใช่ครับใช่ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Silver
ครับ
ก็จะเป็นมีการใส่สาร Silver เข้าไปในแบตเตอรี่ ช่วยเรื่องกำลังไฟค่าแอมป์ต่างๆ ตัวต่อมาจะเป็น อี เอฟ บี Series นะครับ ก็จะเหมาะสมกับรถที่รุ่นใหม่ที่มีเรื่องของ Start Stop
Push start ทั้งหลายไฟฟ้าเยอะๆอย่างนี้ป่ะฮะ
Start Stop อย่างนี้ครับ คือจะเป็นเรื่องของ ที่ว่ารถเราขับไปจอดติดไฟแดงตัดระบบการทำงานใช่ครับใช่ครับ
อ๋อตัดตัดระบบการทำงาน ของของเครื่องยนต์ ต้องใช้แบตเฉพาะแบบนี้
ควรจะใช้ อี เอฟ บี
เพราะอะไรครับ
ใช่ครับ มันเหมาะสมกว่าเรื่องของกำลังไฟ เรื่องของมันเหมาะสมกับตัวไดชาร์จรุ่นใหม่ๆ
อ๋อ
ในรถรุ่นใหม่ๆ เหมาะสม เหมาะสมกว่าแบตปกติ
อันนี้นี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมนะคือปกติเนี่ยคิดว่ารถยนต์เนี่ยขอให้มีแบตเตอรี่
อืม
ขนาดแอมป์ได้กำลังไฟพอแค่นั้นพอแต่ถ้าเกิดว่ามีระบบ
ใส่ได้ใช่ ใช่
auto start stop เนี่ย
ใช่ ยิ่งกินไฟ
เลือกใช้แบตที่มันเหมาะสมเนี่ยมันจะได้กำลังไฟที่ดีกว่า
ใช่ครับ แล้วอายุการใช้งานก็จะเหมาะสมกว่า
โอเค
ใช่ครับ ตัวสุดท้ายก็จะมีตัว เอ จี เอ็ม อะนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือเป็นแบตแผ่นกั้นใยแก้ว อันเนี้ยเป็นเทคโนโลยีสูงสุดของแบตเตอรี่รถยนต์
อืม
แทบจะทุกที่ครับทั่วโลกก็จะรู้กันว่า เอ จี เอ็ม นี่คือที่สุดแหละ ใช่ครับ
มันไม่ได้ปิดกั้นใช่ไหมครับพอบอกว่าตัวสูงสุด เอ จี เอ็ม เนี่ยจำเป็นว่า เอ จี เอ็ม มีเฉพาะรถยุโรป
อืม
รถแพงๆเท่านั้นคือถ้าผมขับรถญี่ปุ่นทั่วๆไป เอ จี เอ็ม ผมก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับถ้ารถญี่ปุ่น เดิมเป็นแบตขั้วจมอยู่แล้ว
ครับ
และขนาดเหมาะสมมันจะมีแบตเตอรี่เนี่ยจะมีขนาดเป็นตัวกำหนด
อ่าถูกล็อกด้วยขนาด
ใช่ครับใช่ครับ
กับตัวขั้วของเขา
ถ้าขนาดสามารถใส่ด้วยกันได้แล้วอยากจะใช้แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ก็ได้เช่นกัน
เพราะฉะนั้นถ้าผมเปลี่ยนมาใช้ปุ๊บสิ่งที่ผมจะได้ก็คือเรื่อง
อายุการใช้งานนานมากๆครับ
อายุการใช้งาน อืม
ตั้งสี่ปีขึ้นไปได้
สี่ปีได้เลยฮะ
ได้ครับ
กับคุณสมบัติของเขาก็คือให้กำลังไฟที่สม่ำเสมอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ นะครับหมายต้องบอกคุณผู้ชมว่า วันนี้นะครับนอกจากพามาดูศูนย์บริการต้องบอกว่าได้รู้เรื่องของลึกๆเลยคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเพราะในเมื่อมีคำถามถามมาผมก็มีหน้าที่หาคำตอบมาให้นะครับส่วนคุณผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะลองใช้โดยเฉพาะยิ่งบริการของ Redbox ก่อน
ครับ
นะครับติดต่อ Redbox ได้ที่ไหนครับ
ก็สามารถโทรเข้ามานัดคิวก่อนได้นะครับหรือว่าปรึกษาเรื่อง อาจะเข้ามาใช้ service ต่างๆนานาได้นะครับที่ศูนย์บริการ Redbox ครับผม
นะครับก็ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับส่วนคนที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่โซไลท์
ครับ
นะครับอาจจะใกล้ที่ไหนอยากจะรู้ว่ามีผู้แทนจำหน่ายที่ไหนบ้าง
อืม
มีข้อมูลหรือสามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ
ทั้ง
จะสามารถแนะนำได้ครับผม
นะครับถามก่อนได้ผมใช้รถรุ่นนี้ควรจะใช้แบตรุ่นไหนมีคนให้คำปรึกษาได้
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับผมบอกเรื่อยๆนะครับรถยนต์นั้นซื้อมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้เพียงแต่ใช้งานเท่านั้นนะครับอย่าไปคิดว่าสตาร์ทติดเข้าเกียร์ขับออกไปได้เท่านี้จบนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยพอถึงเวลาคุณจะต้องซ่อมบำรุงดูแลรักษาปุ๊บจากน้อยก็จะกลายเป็นมากนะครับจากซ่อมได้ก็จะกลายเป็นซ่อมไม่ได้นะครับนั้นถึงเวลาทุกอย่างมีอายุการใช้งานหมั่นตรวจเช็คซ่อมบำรุงดูแลรักษาตามระยะทางหรือตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับไม่แน่ใจสอบถามทางผู้ที่เขามีความรู้มีความชำนาญครับขอทราบข้อมูลทราบรายละเอียดรวมไปถึงผู้แทนจำหน่ายจุดที่สะดวกนะครับการเข้ารับบริการที่ได้สะดวกแล้วก็นัดหมายเข้ามาอีกทีหนึ่งเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ความรวดเร็วนะครับยังไงนะครับอย่าลืมนะครับใครที่มีข้อซักถามข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะครับส่งเข้ามาสอบถามกันได้ครับรวมไปถึงอยากจะให้แนะนำเรื่องของการบริการเกี่ยวกับอะไรก็บอกมาได้นะครับผมและทีมงานจะหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมนะครับวันนี้ต้องขอบคุณศูนย์บริการรถยนต์ Redbox และก็ทางคุณไก่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ